เปิ้ล นาครถอดรหัสลับเบิร์ดเขียน ควย ชี้เป็นสัญญาณของสิ่งนี้ เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน ไอ จี Story ส่วนตัวของคุณเบิร์ด แฟนหนุ่มของแตงโมได้โพสต์เดือด ถึงเรื่องการแถลงสำนวนคดีแตงโมตกเรือ ว่าเป็นอุบัติเหตุ ซึ่งข้อความระบุ อุบัติเหตุจุดๆมึงดิ ลองเป็นแม่มึงคิดดิ ควย ซึ่งหลังจากนั้นคนดังบันเทิงหลายคนก็เคลื่อนไหวให้เห็นอย่างต่อเนื่อง กับการที่เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ออกมาแถลงสรุปสำนวนคดีของแตงโมนิดา ซึ่งล่าสุดเปิ้ล นาคร ได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว ซึ่งเป็นข้อความสั้นๆที่กล่าวถึงเบิร์ด แฟนหนุ่มของแตงโมระบุ เรื่องจะจบยังไงไม่รู้ รู้แต่ว่าเบิร์ดคือคนดีที่พี่รู้จัก ซึ่งเปิ้ล นาครเปิดเผย ในส่วนคดีก็เป็นเรื่องของคดีเราเป็นคนนอกไม่รู้ ในเรื่องข้อกฎหมายหรอกไม่รู้ว่าเรื่องราวเป็นมายังไง ไม่รู้จะไปเชื่อใครและฟังใคร เพียงแต่ตอนนี้เราก็เป็นห่วงคนที่มีชีวิตอยู่ ไม่รู้จะอยู่ต่อกันอย่างไร หลังจากที่ตนได้คุยกับเบิร์ดอยู่ตลอดเรียกว่าเขาเป็นคนโคตรดี จากที่รู้จักกันมาตั้งแต่สมัยสารแน เราเป็นเพื่อน hang out กันมา และเขาเป็นคนชอบแต่งตัว ชอบเสื้อผ้า เราจึงได้รู้จักกัน จึงรู้ว่าเขาคือคนจริง เป็นคนขี้เกรงใจ นอบน้อมจิตใจดี ซึ่งก่อนหน้านี้เคยมีคนมาว่าเขาทำไมไม่ออกมาช่วยคนรักอย่างแตงโม ซึ่งเขาไม่ใช่คนแบบนั้น เขาเป็นคนที่ให้เกียรติเคารพทุกคน เขาอยู่กับความสวยงามของแตงโมมากกว่า ซึ่งเขาก็รู้ว่าถ้าเขาพูดได้กระแสแน่ๆ เขาเกรงใจดวงวิญญาณของแตงโมมาก เขาไม่ต้องการกอบโกยอะไร จากคนรักที่จากไปแล้ว ผู้ชายที่ชื่อเบิร์ดเขาเป็นคนดีจริงๆ การที่เขาแสดงความรักในมุมบวก อาจจะเป็นการต่อสู้ที่เขามีความสุข แค่ได้บอกรักได้อยู่แบบที่เกรงใจคนที่เสียชีวิตไปแล้ว นั่นคือผู้ชายที่ชื่อเบิร์ด